ดีเดย์เปิดน่านฟ้าภูเก็ต สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่อาคารผู้โดยสารภายในประเทศ สนามบินนานาชาติภูเก็ต เรืออากาศตรีธานีช่วงชู ผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ต และคณะผู้บริหารท่าอากาศยานภูเก็ต เปิดเผยถึงความพร้อมของท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต ในการกลับมาให้บริการผู้โดยสารในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ซึ่งจะเปิดให้บริการเฉพาะเที่ยวภายในประเทศเท่านั้น โดยได้มีมาตรการคัดกรองที่เข้มงวดในทุกขั้นตอน และจะอนุญาตให้เฉพาะผู้ที่มีตั๋วเดินทางเท่านั้น ที่สามารถเข้าไปภายในตัวอาคารผู้โดยสารได้ ขณะที่ผู้ที่ไม่มีตั๋วเดินทางจะไม่สามารถเข้าไปภายในตัวอาคารได้ ซึ่งทางสนามบินได้มีการเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่เป็นเด็กและผู้สูงอายุที่ต้องเดินทางคนเดียวแล้ว ส่วนสายการบินที่เปิดให้บริการได้แก่ สายการบินนกแอร์ และไทยเวียตเจ็ท และให้บริการทุกๆวัน วันละ หนึ่ง เที่ยวบิน เริ่ม สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสายการบินไทยแอร์เอเชีย จะให้บริการวันเว้นวัน เริ่ม สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับมาตรการของสนามบินภูเก็ต ในส่วนของผู้โดยสารขาออกได้แก่ ผู้โดยสารจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องเทอร์โมสแกน ก่อนเข้าไปยังเคาน์เตอร์เช็คอิน หากมีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส เมื่อตรวจครบ สาม ครั้ง ก็จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที ผู้โดยสารจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ส่วนเคาน์เตอร์เช็คอิน มีการจัดสถานที่เพื่อให้ผู้โดยสารเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distance ก่อนที่จะเข้าไปยังโถงพักคอยผู้โดยสารจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องเทอร์โมสแกนซ้ำอีกครั้ง หากมีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส เมื่อตรวจครบ สาม ครั้ง ก็จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที สำหรับการตรวจบัตรโดยสารจะมีจุดให้วางบัตรโดยสารและเอกสารการเดินทาง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจเอกสาร และเป็นการเสี่ยงการสัมผัสก่อนการขึ้นเครื่อง พนักงานภาคพื้นจะทำการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นเครื่อง และจัดระเบียบให้เว้นระยะห่างและพนักงานบนเครื่องจะวัดซ้ำอีกครั้ง หากพบผู้ที่มีอุณหภูมิสูง โดยผู้โดยสารจะถูกจัดไว้ในโซนที่ได้จัดไว้ และประสานไปยังสนามบินปลายทาง เพื่อให้ดำเนินการต่อไป โดยผู้โดยสารต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอ โอ ที และแอปพลิเคชันหมอชนะ พร้อมทั้งกรอกรายละเอียดต่างๆ ก่อนการเดินทาง มาตรการของสนามบินภูเก็ตในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าได้แก่ ผู้โดยสารจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอ โอ ที และแอปพลิเคชันหมอชนะ พร้อมทั้งกรอกรายละเอียดต่างๆ ก่อนการเดินทางเข้ามาอย่างจังหวัดภูเก็ต ทั้งที่อยู่ในระบบออนไลน์และเอกสาร เมื่อถึงจังหวัดภูเก็ต ต้องดำเนินการส่งให้กับเจ้าหน้าที่ทันที เมื่อมาถึงยังจังหวัดภูเก็ต ผู้โดยสารจะต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิ บริเวณสายพานรับกระเป๋า พร้อมทั้งส่งเอกสารที่ได้กรอกไว้ก่อนเดินทาง ผู้โดยสารจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ก่อนออกจากตัวอาคารผู้โดยสารภายในประเทศ ผู้โดยสารต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องเทอร์โมสแกน ก่อนเข้าไปยังเคาน์เตอร์เช็คอิน หากมีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียส เมื่อตรวจครบ สาม ครั้ง ก็จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที และในส่วนของอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศ คาดว่าจะสามารถกลับมาเปิดให้บริการได้ตามปกติในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากสถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้นตามลำดับ
มาส่งได้ส่งแล้วก็ ขอให้หมุนรถออกไปเลย โดยเราไม่อนุญาตให้ผู้มาส่งเข้ามาในเขตอาคาร เช่นกันผู้ที่มารับนะครับ พอมารับได้เราก็จะ ขอให้ท่านเช็คเวลาเครื่องเข้า เราจะอนุญาตให้ท่านมารอรับเนี่ยก่อนเครื่องลง ไม่เกินยี่สิบห้านาที เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมาล่วงหน้าเป็นชั่วโมงเพราะเราไม่อนุญาตให้เข้ามาในเขตสนามบินเพราะว่า เราเราจำเป็นต้องคัดกรองให้คนเข้ามาในเขตท่าอากาศยานเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะ
Audio Jungle. Audio Jungle.